เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศฉบับที่ หก เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยค่ะ โดยจะมีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ทางนี้เนื่องมาจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะในขณะที่ร่องมรสุมได้พาดผ่านภาคใต้ตอนบนและภาคกลางตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคตะวันออกและอ่าวไทยตอนบนนะคะ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในระยะแรก ดังนั้นขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนนี้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะคะ ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ